เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนไม่รอบคอบ คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายเลิศซึ่งเป็นนายอำเภอและเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนควบคุมการสอบสวนคดีอาญาที่เกี่ยวกับความผิดฐานล่าและมีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในความครอบครองและความผิดที่เกี่ยวข้อง นายเลิศได้สั่งไม่ฟ้องพันตำรวจโทธำรงโดยไม่ได้พิจารณาพยานหลักฐานให้รอบคอบอธิบดีกรมการปกครองจึงมีคำสั่งลงโทษตัดเงินเดือนในอัตรา4% เป็นเวลา2 เดือนนายเลิศอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวแต่ถูกยกอุทธรณ์จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าตามพยานหลักฐานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติได้พบพันตำรวจโทธำรงเดินเท้ามาคนเดียวในป่า และในเวลาใกล้เคียงกันได้จับกุมผู้ต้องหาอีกจำนวน8คนใช้เรือเป็นพาหนะเข้ามาล่าสัตว์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติ ตรวจค้นพบอาวุธและของกลางจำนวนหนึ่งและได้พบภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงว่าผู้ต้องหาทั้ง9คนดังกล่าวอาจมีการวางแผนร่วมกัน แต่ผู้ฟ้องคดีมีคำสั่งเพียงให้สอบปากคำเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถึงที่มาของภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวดังกล่าว ซึ่งผู้ฟ้องคดีมีหน้าที่ที่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ถึงความเชื่อมโยงดังกล่าวอันอาจดำเนินการได้โดยไม่มีข้อยุ่งยากแต่ผู้ฟ้องคดีก็ไม่ได้ดำเนินการ การมีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องพันตำรวจโทธำรงจึงเป็นการสั่งคดีที่ไม่เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและเป็นการไม่ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบของทางราชการ และอาจทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเกิดความเสียหายแก่ชื่อเสียงของกรมการปกครอง ผู้ฟ้องคดีจึงกระทำผิดวินัยฐานไม่ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดผลดีหรือความก้าวหน้าแก่ราชการด้วยความอุตสาหะเอาใจใส่และรักษาประโยชน์ของทางราชการ ดังนั้นการที่ผู้ถูกฟ้องคดีได้มีคำสั่งลงโทษวินัยอย่างไม่ร้ายแรงโดยตัดเงินเดือนผู้ฟ้องคดีในอัตรา4%เป็นเวลา2 เดือนอันเป็นระดับโทษตามควรแก่กรณีเหมาะสมกับความผิดจึงชอบด้วยกฎหมายและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ให้ยกอุทธรณ์นั้นจึงชอบด้วยกฎหมายเช่นกันพิพากษายกฟ้อง ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจใส่ใจประชาชนสายด่วนศาลปกครอง 1355
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางวิทยุรัฐสภาแห่งนี้แล้วก็เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวนี้มีช่องทางของศาลปกครองก็สามารถที่จะรับฟังกันได้ใน Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของศาลปกครองนะคะและช่วงแรกของรายการมีสารคดีสั้นมาให้รับฟังกันก่อนค่ะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอน สั่งพักการเรียนเพราะขู่ฆ่าคุณครู ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้เด็กชายนนกุล ซึ่งเป็นนักเรียนที่ถูกผู้อำนวยการโรงเรียนมีหนังสือถึงผู้แทนโดยชอบธรรม แจ้งให้ทราบว่าเด็กชายนนกุลได้เขียนข้อความขู่ฆ่าครูใหญ่และรองครูใหญ่ จึงขอให้พักการเรียนโดยทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้มาเรียนจนกว่าจะได้รับผลการประเมินจากทีมจิตแพทย์ว่าเด็กชายนนกุลจะไม่เป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นในโรงเรียนผู้แทนโดยชอบธรรมของเด็กชายนนกุลก็ได้ร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมอยู่หลายครั้งแต่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ไม่เพิกถอนคำสั่งพักการเรียนจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการมีคำสั่งพักการเรียนผู้ฟ้องคดีเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการในการเยียวยาแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ฟ้องคดีซึ่งก่อนหน้านี้โรงเรียนก็ได้ให้ความช่วยเหลือโดยให้ผู้ฟ้องคดีเข้ารับคำแนะนำปรึกษาจากครูแนะแนวอย่างต่อเนื่องแล้วแต่สภาพปัญหายังคงมีอยู่ จึงจำเป็นต้องให้ผู้ฟ้องคดีได้รับการตรวจและประเมินสุขภาพทางจิตจากจิตแพทย์เพื่อให้การช่วยเหลือได้อย่างตรงกับสภาพปัญหาของผู้ฟ้องคดีปัญหาด้านสุขภาพจิตของผู้ฟ้องคดีอาจส่งผลกระทบต่อนักเรียนในชั้นเรียนรวมถึงความปลอดภัยในโรงเรียนอีกทั้งภายหลังจากมีคำสั่งพักการเรียนผู้ฟ้องคดีแล้วผู้ถูกฟ้องคดีก็ได้มีการดำเนินการหลายประการที่แสดงถึงความพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งการจัดประชุมคณาจารย์กับผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้ฟ้องคดีพร้อมด้วยผู้แทนจากกระทรวงศึกษาธิการและผู้แทนจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หาวิธีการในการจัดการความเสี่ยงและการพาผู้ฟ้องคดีเข้าสู่ห้องเรียนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียนรวมถึงการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อการดูแลและการประเมินในกรณีนี้ตลอดจนการจัดโปรแกรมพิเศษให้ผู้ฟ้องคดีเรียนและจัดครูไปสอนเป็นกรณีพิเศษพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้เห็นได้ว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีคำสั่งพักการเรียนผู้ฟ้องคดีเป็นไปโดยมีเจตนาเพื่อให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีทั้งต่อผู้ฟ้องคดีเองและบุตรของผู้ปกครองคนอื่น มากกว่าจะใช้วิธีการดังกล่าวเพื่อเป็นการลงโทษ ตามข้อ 4 ของระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนและนักศึกษา พ.ศ. 2548 เมื่อไม่เป็นมาตรการลงโทษ กรณีนี้ก็ต้องถือว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีคำสั่งพักการเรียนผู้ฟ้องคดีดังกล่าวไม่เป็นการลงโทษที่ขัดต่อกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินธิรันกับ 30 นาทีคดีปกครองค่ะคุณผู้ฟังคะยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะใครไม่รู้จักโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเชยมากนะเพราะว่ามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook Instagram หรืออื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะถือว่าเป็นยุคที่คนติดตามข่าวสารกันไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงนะคะเขาจะติดมือถือคือเอามือถือไปให้เนี่ยหยุดดื้อหยุดซนเลยนิ่งแน่นิ่งไปเลยแล้วก็ดูมือถือกันนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วแม้ว่ามันจะเป็นการออกแบบมาเพื่อที่จะใช้ในทางสร้างสรรค์แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ใช้ผิดทางก็อาจจะทำให้เกิดเหตุที่ไม่ดีไปได้นะคะหรือว่าสิ่งต่างๆที่อำนวยความสะดวกมาเพื่อให้ใช้งานง่ายถ้าพลั้งเผลอหรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปก็อาจจะเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีตามมาอย่างเรื่องที่เราจะหยิบยกมาคุยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอาการพลั้งเผลอที่เกิดขึ้นแต่จะเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะคุยกับวิทยากรของเรานะคะคุณมนัสการเครือสุวรรณอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะเรื่องนี้มีที่มายังไงคะ
สำหรับคดีนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาเป็นข้าราชการตำรวจนะคะตำแหน่งรองผู้กำกับการสืบสวนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยถูกลงโทษทางวินัยนะคะ จากกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเขาได้ไปโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของตนเองนะคะ แล้วก็ส่งข้อความผ่านไลน์กลุ่มของสถานีตำรวจของเขาอะนะคะ โดยใช้ถ้อยคำที่แสดงถึงความไม่พอใจสำหรับผลการเลื่อนขั้นเงินเดือน และการประเมินของผู้บังคับบัญชาของเขานะคะ ในลักษณะที่คำพูดนั้นอาจจะไม่สุภาพ แล้วก็มีการต่อว่าด่าทอนะคะ ซึ่งข้อความในไลน์กลุ่มเนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่ทำให้ทราบ หรือเข้าใจได้ว่านะคะกำลังพูดถึงหรือว่ากำลังส่อเสียดตำรวจ2นายที่ได้รับการประเมินดีกว่านะคะ ซึ่งตำรวจสองนายที่ถูกพาดพิงจากข้อความดังกล่าวเนี่ยก็เห็นว่าข้อความของผู้ฟ้องคดีนะคะทำให้ตนเองได้รับความเสียหายแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะจึงร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ฟ้องคดีเป็นคดีอาญาในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนนะคะ
พอฟ้องร้องกันเป็นคดีอาญาแล้วจริงๆแล้วเรื่องราวเป็นยังไงล่ะคะ
เมื่อเป็นมีการฟ้องเข้ามาแล้วนะคะพนักงานสอบสวนก็ได้ทำการสอบสวนแล้วก็ส่งสำนวนการสอบสวนไปยังอัยการโดยอัยการเนี่ยก็มีความเห็นว่าควรส่งสั่งฟ้องนะคะต่อศาลอาญาเฉพาะความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาเพียงข้อหาเดียวนะคะ ซึ่งในวันสืบพยานเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีกับตำรวจสองนายที่เป็นผู้เสียหายนะคะเขาสามารถตกลงกันได้นะคะจึงทำให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ลงข้อความขอโทษในไลน์กลุ่มนะคะโดยผู้เสียหายก็ไม่ติดใจเอาความแล้วก็ประสงค์จะถอนคำร้องทุกข์นะคะ เมื่อผู้เสียหายเนี่ยถอนคำร้องทุกข์แล้วนะคะสิทธินำคดีอาญามาฟ้องก็ย่อมจะระงับไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 39 วงเล็บ 2 นะคะศาลจึงจำหน่ายคดีค่ะ
และในส่วนของคดีอาญาคู่กรณีเขาสามารถตกลงกันได้ ในส่วนของการดำเนินการทางวินัยล่ะคะ ผลเป็นยังไง
สำหรับในส่วนของการดำเนินการทางวินัยกับผู้ฟ้องคดีนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะคะก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงโดยคณะกรรมการเนี่ยก็พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของผู้ฟ้องคดีนะคะเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงฐานกระทำการอันเป็นเหตุให้แตกความสามัคคีระหว่างข้าราชการตำรวจและประพฤติตนในลักษณะที่ไม่สมควรตามมาตรา 78 วงเล็บ 10 และวงเล็บ 12 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2547 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับในขณะนั้นนะคะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะคะจึงมีคำสั่งลงโทษกักยามผู้ฟ้องคดี 10 วันนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยในการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนประจำปีครั้งที่ 2 ก็มีชื่อผู้ฟ้องคดีอยู่ในบัญชีรายชื่อข้าราชการที่ถูกงดลดขั้นเงินเดือนนะคะก็คือไม่ได้ขั้นเงินเดือนเนื่องจากว่าถูกคำสั่งลงโทษทางวินัยที่สูงกว่าโทษภาคทัณฑ์นั่นเองนะคะ ผู้ฟ้องคดีเขาจึงยื่นอุทธรณ์คำสั่งลงโทษดังกล่าวต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคนะคะโดยอ้างว่าเหตุที่ได้ส่งข้อความไม่สุภาพลงในไลน์กลุ่มดังกล่าวเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยรู้จักคุ้นเคยกับนายตำรวจทั้งสองนายซึ่งเป็นผู้เสียหายมานานแล้วก็เป็นเพียงการหยอกล้อว่ากล่าวกันในไลน์กลุ่มปิดของสถานีตำรวจนะคะซึ่งเป็นการกระทำที่เป็นปกติวิสัยของผู้ฟ้องคดีอยู่แล้วไม่ได้ทำให้เสียภาพพจน์ของตำรวจโดยรวมแล้วก็ไม่มีพยานหลักฐานแสดงให้เห็นได้ว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยเป็นเหตุให้แตกความสามัคคีระหว่างข้าราชการตำรวจอย่างไรนะคะอีกทั้งโทษที่ลงนั้นเนี่ยเขาก็เห็นว่าหนักเกินไปด้วยนะคะ
ผลพิจารณาคำร้องอุทธรณ์คำสั่งลงโทษของผู้ฟ้องคดีออกมาเป็นยังไงล่ะคะ
ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคนะคะซึ่งเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่าให้เห็นควรให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีนะคะ ผู้ฟ้องคดีไม่พอใจนะคะ เห็นว่าเขา ไม่ควรจะถูกลงโทษนะคะ เขาจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะคะ ที่ลงโทษกักยามผู้ฟ้องคดี แล้วก็เพิกถอนผลการพิจารณายกอุทธรณ์ของผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค รวมทั้งให้คืนสิทธิย้อนหลังไปถึงวันออกคำสั่ง และก็ให้เขาเนี่ยได้รับขั้นเงินเดือนตามปกติด้วยนะคะ
แล้วเวลาคดีเข้ามาสู่ศาลปกครองทางศาลเห็นควรว่าจะต้องวินิจฉัยในประเด็นอะไรบ้างคะ
สำหรับคดีนี้นะคะศาลก็เห็นว่ามีประเด็นที่จะต้องพิจารณาว่าการที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมีคำสั่งลงโทษกักยามผู้ฟ้องคดี และการที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะ โดยมีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยในเบื้องต้นว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีพฤติการตามข้อกล่าวหา อันเป็นเหตุให้แตกความสามัคคีระหว่างข้าราชการตำรวจและประพฤติตนในลักษณะที่ไม่สมควรอันถือเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงหรือไม่นะคะ
แล้วศาลพิจารณาวินิจฉัยออกมาเป็นยังไงคะ
สำหรับคดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดก็มีคำวินิจฉัยสรุปได้ว่าผู้ฟ้องคดีเผยแพร่ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวโดยมีการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมไม่สุภาพมีลักษณะส่อเสียดซึ่งมีความหมายในทำนองว่าหากข้าราชการตำรวจคนใดมีผู้บังคับบัญชาที่ดีข้าราชการตำรวจผู้นั้นอาจได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน2ขั้นโดยไม่ต้องปฏิบัติหน้าที่และแม้ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะไม่ได้ระบุว่าหมายถึงข้าราชการตำรวจคนใดโดยเฉพาะเจาะจงก็ตามนะคะแต่การเผยแพร่ข้อความดังกล่าวเนี่ยก็ย่อมก่อให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจและการประเมินผลการปฏิบัติงานว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่หรือพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนโดยอาศัยความสัมพันธ์ส่วนบุคคลซึ่งไม่เป็นไปตามระบบคุณธรรมเนี่ยก็ย่อมก่อให้เกิดความขัดแย้งในการบริหารงานบุคคลและการสร้างความแตกแยกให้กับระหว่างข้าราชการตำรวจได้นะคะและอาจทำให้บุคคลทั่วไปเนี่ยที่ได้เห็นข้อความก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อการปฏิบัติตนของข้าราชการตำรวจนะคะทั้งที่ข้าราชการตำรวจก็ต่างปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถนั่นก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้บังคับบัญชารวมทั้งสถานีตำรวจได้นะคะส่วนข้อความที่ผู้ฟ้องคดีเผยแพร่ลงในไลน์กลุ่มเนี่ยแม้ผู้ฟ้องคดีจะอ้างว่าเป็นการหยอกล้อว่ากล่าวกันเนื่องจากมีความสนิทสนมเป็นเวลานานนะคะแต่การส่งข้อความดังกล่าวเนี่ยก็ย่อมทำให้ข้าราชการตำรวจที่อยู่ในกลุ่มนะคะเข้าใจได้ว่าตำรวจที่ผู้ฟ้องคดีพาดพิงถึงเนี่ยคือผู้ใดและเข้าใจว่ามีตำรวจ2นายที่ได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน2ขั้นจากความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชาไม่ใช่มาจากผลการปฏิบัติงานนะคะอันเป็นการใช้กิริยาวาจาหรือประพฤติตนในลักษณะที่ตำรวจไม่พึงกระทำนะคะ
ก็มีข้อสงสัยนะคะว่าแม้ว่าการกระทำของผู้ฟ้องคดีจะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ซึ่งในส่วนของการดำเนินคดีอาญาก็สิ้นสุดไปแล้ว แต่ว่าการดำเนินการทางวินัยเนี่ยจริงๆแล้วยังจะต้องมีการพิจารณาบทลงโทษต่อไปหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะถึงแม้ว่าการดำเนินคดีอาญาเนี่ยศาลอาญาจังหวัดนะคะ จะมีคำสั่งจำหน่ายคดีนะคะ รวมทั้งตำรวจที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย ก็จะได้โยกย้ายไปรับราชการที่หน่วยอื่นแล้วก็ตามนะคะ แต่โดยที่การดำเนินคดีอาญาเนี่ยมุ่งหมายควบคุมการกระทำของบุคคลในสังคมไม่ให้กระทำการที่กฎหมายกำหนดว่าเป็นความผิดอาญาเพื่อคุ้มครองสังคมโดยรวมให้มีความสงบสุขนะคะ ซึ่งก็แตกต่างกับวัตถุประสงค์ของการดำเนินการทางวินัยนะคะ ซึ่งการดำเนินการทางวินัยเนี่ยเป็นมาตรการในการรักษาวินัยของข้าราชการที่มุ่งปราบปรามข้าราชการที่กระทำการฝ่าฝืนข้อห้ามตามที่กำหนดที่กฎหมายกำหนด หรือระเบียบข้อบังคับกำหนดไว้นะคะ ซึ่งรวมถึงขนบธรรมเนียมของทางราชการต่างๆด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าคดีอาญาเนี่ยจะได้ระงับลงไปนะคะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 39 วงเล็บ 2 นะคะ เนื่องจากว่ามีการตกลงกันได้นะคะ โดยผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ได้ลงข้อความขอโทษแล้วก็ ขอโทษไปแล้วนะคะ แต่เมื่อรายงานผลการสืบสวนแล้วฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีนะคะ มีพฤติการกระทำผิดวินัยตามข้อกล่าวหาเนี่ยผู้บังคับบัญชาเขาก็ย่อมจะมีอำนาจออกคำสั่งลงโทษทางวินัยแก่ผู้ฟ้องคดีตามควรแก่กรณีได้นะคะ และโดยที่โทษทางวินัยที่ผู้ฟ้องคดีเขาได้รับนะคะ ก็คือโทษกักยาม ซึ่งสูงกว่าโทษภาคทัณฑ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้ฟ้องคดีจึงไม่อยู่ในหลักเกณฑ์การพิจารณาให้ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนตามกฎกตร.ในเรื่องดังกล่าวค่ะ
แบบนั้นก็แสดงว่าคำสั่งลงโทษผู้ฟ้องคดีก็เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายถูกไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ หากผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาก็เห็นว่าผู้บังคับบัญชาใช้อำนาจหน้าที่ปฏิบัติต่อตนเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ จนก่อให้เกิดความคับข้องใจเกี่ยวกับการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนของตนแล้วเนี่ย ผู้ฟ้องคดีนะคะ ก็ต้องดำเนินการร้องทุกข์เป็นหนังสือนะคะ โดยยื่นต่อผู้บังคับบัญชา หรือกตร.หรือคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะคะ ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ทราบเรื่องอันเป็นเหตุให้ร้องทุกข์ตามกฎกตร.ว่าด้วยการร้องทุกข์นะคะ อันเป็นการใช้สิทธิตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยได้ทบทวนผลการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยคดีนี้เมื่อศาลได้วินิจฉัยแล้วนะคะ ว่าการกระทำของผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นเหตุให้แตกความสามัคคีระหว่างข้าราชการตำรวจ และใช้กิริยาวาจาหรือประพฤติตนในลักษณะที่ไม่สมควร อันเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงตามมาตรา 78 วงเล็บ 10 และวงเล็บ 12 นะคะ แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พุทธศักราช 2547 ดังนั้นเนี่ยการที่ผู้บังคับบัญชานะคะได้มีคำสั่งลงโทษกักยามผู้ฟ้องคดีมีกำหนด 10 วันนะคะจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย และคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์นะคะก็ย่อมชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน คดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษายกฟ้อง เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่อบ 182/2566 ค่ะ
ค่ะ จากแนวคำวินิจฉัยของคดีนี้นะคะ มีข้อคิดหรือว่าข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะอยากจะฝากเป็นข้อคิดอย่างนี้นะคะว่าการโพสต์ข้อความนะคะลงในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ยโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบซะก่อนนะคะอาจจะก่อให้เกิดปัญหาหรือความขัดแย้งในสังคมได้นะคะและผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวเนี่ยก็อาจต้องรับโทษทางอาญาฐานหมิ่นประมาท และหากผู้ที่โพสต์นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็อาจถูกลงโทษทางวินัยได้อีกด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยก่อนจะโพสต์หรือส่งต่อข้อมูลใดๆนะคะเราก็ควรที่จะต้องไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนนะคะหรือหากเป็นการแชร์ข้อความรูปภาพหรือวิดีโอของผู้อื่นเนี่ยเราก็จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะคะว่าเป็นข้อมูลความจริงหรือไม่มีผลกระทบหรือว่าละเมิดต่อสิทธิของผู้อื่นทำให้เขาเสียหายหรือไม่ เสี่ยงที่จะเข้าข่ายที่จะเป็นการกระทำผิดกฎหมายใดหรือไม่อย่างไรนะคะ หากเข้าข่ายเป็นความผิดหรือว่าเราไม่แน่ใจเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะโพสต์หรือส่งต่อข้อมูลนั้นๆนะคะ
วันนี้ก็ได้สาระความรู้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณมนัสการ เครือสุวรรณวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันนะคะ และ 30 นาทีคดีปกครองเราจะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทางวิทยุรัฐสภาแห่งนี้ รวมไปถึงการฟังจาก Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ของสำนักงานศาลปกครองนะคะ และถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครอง หรือว่าการจะใช้บริการของศาลปกครอง และยังมีข้อสงสัยว่าต้องทำอะไรยังไงเนี่ย สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะ และวันนี้คุณมนัสการ เครือสุวรรณและดิฉัน นันประภัสเฉลิมสินเฮรันต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้ แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้ จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป